พี่ญารู้สึกยังไงกับดราม่าที่เกิดขึ้นนะฮะ
อ๋อ จะจะบอกว่าไม่รู้สึกเลยมันก็ไม่ได้ไง
อ่าครับ
ถามว่าวันแรกอะเสียใจไหมเสียใจมาก
ครับ
เสียใจมากที่เรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเวลาเราทำอะไรแล้วหวังดีกับคนอื่นอะแต่มันมากระทบเราอย่างเงี้ย มันเกิดดราม่าแต่ว่าพอเราย้อนกลับไปดูนะว่าเอ้ยดราม่าครั้งนี้มันเกิดมันดีนะ มันทำให้เรามามองดูตัวเองว่าเอ้ยเราทำอะไรพลาดบ้าง เราทำอะไรที่มันไม่ไม่ถูกใจคนอื่นบ้าง เราอ่ะก็เลยมีเวลามาดูแลตัวเองว่าเอ้ย ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย ข้อไหนที่มันไม่ดีเราปรับ ข้อไหนที่มันดีอยู่แล้วเราก็ทำต่อ แต่ถามว่าดราม่าครั้งนี้ทำให้พี่ญารู้สึกดีขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม ทำให้พี่ญาเข้มแข็งกว่าเดิมแล้วก็ ทำให้พี่ญารู้เลยว่าคนไหนที่ยืนอยู่ข้างพี่ญาตั้งแต่ต้นจนมีดราม่าจนจบดราม่าไปแล้ว คนที่จริงใจกับเราจริงๆน่ะมีอยู่เท่าไหร่เรารู้หมดเลยคนไหนที่มาเพื่อผลประโยชน์เราก็รู้หมดเลยดราม่าครั้งนี้เกิดขึ้นพี่ญาต้องขอบคุณเลยนะ ต้องขอบคุณมากๆเลยที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้น
ครับ
จากใจจริงเลยเนี่ยบอกเลยว่าขอบคุณจริงๆมันทำให้เราปรับตัวได้ในสิ่งที่
ครับ ครับ
อันไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ย มันเราพูด ไม่ค่อยเพราะอันนี้ก็ข้อหนึ่งเลยพี่ญายอมรับ พี่ญาพูดไม่เพราะแต่ก็จะปรับเสียงให้มันอ่อนลงอันนี้ก็คือข้อดี ข้อสอง ให้มาโฟกัสตรงน้ำพริกเยอะๆอันนี้ข้อสองดีสุด
ครับ
ข้อสองคือให้มาโฟกัสน้ำพริกตัวเองเยอะๆอย่าไปโฟกัสคนอื่น ถึงแม้ว่าเราอยากช่วยเขาแค่ไหน แต่ถ้าตัวเขาไม่ปรับมันก็ช่วยไม่ได้อันเนี้ย หลักๆคือต้องมาช่วยตัวเองก่อนช่วยน้ำพริกของตัวเองก่อน อันเนี้ยคือข้อดีสุดเลย คือหันมามองของตัวเองแล้วหันมาทำของตัวเองให้มันดีกว่าเดิมให้มันสวยกว่าเดิม
ครับ
ให้มันอร่อยกว่าเดิมแล้วให้มันถูกกว่าเดิม อันนี้คือ สิ่งที่พี่ญาดีใจมากเลยที่พี่ญาได้ย้อนกลับมาทำของตัวเองให้มันดีและจะทำให้ดีต่อไป
ครับ
ขอบคุณดราม่าทุกดราม่าและขอบคุณคำติคำชม
ครับ
ขอบคุณคนที่อยู่ข้างๆ เสมอมาไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ยังอยู่ข้างพี่ญาคือคนที่จริงใจกับพี่ญา
ครับ
แต่คนไหนที่มาแล้วไปอย่างนั้นพี่ญาก็ขอบคุณเราจะได้รู้ว่าการที่เราเป็นคนดังและเป็นคนไม่ดังและเป็นคนที่แบบว่า ยังไงเขาเรียกว่าคือตอนที่เรามีชื่อเสียงอ่ะคนเข้ามาเยอะ แล้วตอนที่เรา โดนดราม่า คนที่ออกไปคนที่ยังอยู่ก็คือคนที่จริงใจกับเราขอบคุณทุกคนเลยนะที่ยังอยู่ข้างๆพี่ญา
ครับ
ขอบคุณทุกคำติขอบคุณทุกคำชม ขอบคุณมากๆ
ครับ
ที่ให้มีพี่ญาคนรุมในวันนี้และพี่ญาก็จะสัญญาว่าจะทำน้ำพริกออกมาให้มันดีที่สุดและจะปรับปรุงสูตรไปเรื่อยๆนะ
ครับ
คนไหนที่อยากมาลองมาชิมมาลองได้เลย นะมันมีกระปุกเล็กกระปุกใหญ่นี่ไง
ครับ อ่า ล่า
เห็นไหม
ล่าสุดนี้มีน้ำพริกยี่สิบบาท
ใช่แล้วพี่ญาจัดโปรทั้งเดือนเลยนะ
ครับผม อ่าโปร
นี่ไง
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทนี่โปรโปรเหรอ
นี่
โปรจัดโปรนี่ไงโปรโมชั่นกระปุกละยี่สิบบาทตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้เท่านั้น
โปรนะครับโปรนะฮะ
แล้วตอนนี้ยังยังรับร้านเข้ามาอยู่
อืม
เอาอันเนี้ยก็คือให้พี่ให้พี่ป๋องดูแลตลาดนะพี่อาจจะไม่เป็นคนดูแลตลาดแล้ว
ครับ
ใครคือพี่ป๋อง
พี่ พี่ป๋องขายปลาสลิด
ครับ
อยู่ในนี้
อยู่อยู่ด้านนอกนะฮะ
ใช่หนูไปคุยกับเขาเลยเพราะพี่ญาจะโฟกัสแต่น้ำพริกเท่านั้น ตอนนี้ตัวเองนะจะโฟกัสแต่น้ำพริกตัวเองเท่านั้นแล้วก็จะปรับสูตรให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็จะทำให้มันดีที่สุด และพี่ญาคิดว่าพี่ญาปรับได้ไวนะเนี้ยเห็นไหมกระปุกละยี่สิบลูกค้าตอบรับดีมาก
ครับ
มากันเลยนะ โปรโมชั่นราคาพิเศษกระปุกละจากราคายี่สิบแปดบาทนะเนี้ย
โอ้จากยี่สิบแปดบาท
ปกติแล้วขายอยู่ยี่สิบแปดบาทนะ แต่ตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ยี่สิบบาททั้งเดือนมากันได้เลยแต่หยุดวันจันทร์นะวันจันทร์ไม่ต้องมานะ
ครับมาจะไม่มา มามากันอังคารถึงวันอาทิตย์
ถามว่าลูกค้าตอบรับดีไหมแพ็กเกจใหม่ดีมากเห็นไหมแล้วของพี่ญานะทำใหม่สดทุกวันเลย
ครับ
ตอนนี้จะไม่ค่อยได้เห็นหน้าพี่ญาหรอกเพราะส่วนใหญ่แล้วพี่ญาจะเข้าไปอยู่ในห้องอย.
ครับได้เลยครับโอเคครับ
ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามพี่ญามาตลอดแล้วก็ให้กำลังใจพี่ญาแล้วติพี่ญาพี่ญาก็ยังรักทุกคนเหมือนเดิม
ครับ
คนติเขาติเพราะเขารัก เขาติเพื่อให้เราปรับอันนี้เราอย่าไปโกรธเขา
ครับ ครับ
แล้วคนที่ยังให้กำลังใจอยู่ก็คือเขารักเรามานานแล้วก็ยังคงรักเหมือนเดิมขอบคุณมาก
ครับ
พี่ญาก็ยังเป็นคนเหมือนเดิมนี่แหละเป็นคนเดิมแต่อาจจะ ปรับตัวให้มันดีกว่าเดิมเพราะคนเราอ่ะ
ครับ
ยิ่งทำงานเยอะมันยิ่งพลาดเยอะ แต่ในเมื่อเราพลาดแล้วเราก็ปรับตัวให้มันดีแล้วมันก็จะดีไปเรื่อยๆขอบคุณมาก
ครับ